เออฮัลโหล ฮัลโหล ไซไอโฟนไม่มีสัญญาณแล้วเออฮัลโหลน้องเบ้า เออไอธุรกิจเอ่อผีไอ ธุรกิจไอการบินผีพื้นมั้งอะ ธุรกิจอะไรอะอ๋อ ตั๊กแตนทอดนะแฮ เออใช่ นั่นแหละ เฮ้ย น้องน้อง น้อง น้อง น้องทำไร
เอาไม่ได้ทำไรไม่ทำไร
อ่า คนตายไหมนี่
เออคนคนใต้ครับคนใต้คนใต้
เอาคนตายคนที่ไหนอะ
คนคนคนค้อนคนค้อน
ขอขอขอนสิ
เออขอนแก่นแฮ่
เอา ใส่ผีเมนน้องเลยเหรอ
ย้ายแล้วย้ายแล้ว
ไปไปไปอยู่ไหนอะ
หลังส่วน
หลังสวนชุมพร
สวนจตุจักรแฮ่
เออแสดงว่าภาษาใต้น้องนี่ใช้ได้อะ
ได้ครับได้ได้ได้
อย่างกิ้งกา
ขี่กระป๋อม
อย่างจิ้งจก
ขี่เกี้ยม
กิ้งกาเดิน
ขี่กระป๋อมยาง
จิ้งจกวิ่ง
ขี่เกี้ยมแลน
กิ้งกาเดินเดินเดินจิ้งจกวิ่งวิ่งวิ่งกิ้งกาเดินเดินเดินจิ้งจกวิ่งวิ่งวิ่ง
ขี่เกี้ยมแลนแลนแลนขี่กระป๋อมยางยางยางขี่เกี้ยมแลนแลนแลนเฮ้
ใช้ได้น้องนี่มาท่านมาท่านอย่างภาษาอังกฤษได้ไหมภาษาอังกฤษอย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Yellow
ใส่มันอย่าง yellow อะ
มะม่วงสุกและ yellow เฮ้
อย่างมา
Dog
มาใหญ่
Big dog
มาเล็ก
Small dog
มากลางกลางมากลางกลาง
ซัมนี่ dog
มาอกหัก
บ่เป็นอย่าง dog
ใจได้น้องนี่มาท่านมาท่านอย่างผลาผลาเหล็ก
มัง small มัง
ผลาใหญ่
Big มัง
ผลาชั้นเพน
หิวมังแฮ่
ผ่านจริงน้องนี่ผ่านผ่านสรุปน้องเป็นคนตายจริงไหมเนี่ย
คนใต้คนใต้พี่บ้าวไม่เชื่อไหมพี่บ้าวไม่เชื่อใช่ไหม
อืมไม่เชื่อไม่เชื่อ
เนี่ยคนใต้เนี่ยคนใต้อะคนใต้ต้องมีแคบหมูเนี่ยแคบหมูเลยรู้แบบคนใต้เข้าใจไหมแคบหมูของดีของอร่อยเข้าใจไหมเนี่ยรสเข้มข้นเนี่ยพารวยแคบหมู
พี่ว่าคุณคุณนายแคบหมูนี่อย่างระยอง
ระยองฮิสั้น
จันทบุรี
ฮิยาว
แล้วแคบหมู
ไม่มีฮิ
อีกนิดนึงแล้วกัน คือทำโฆษณาหวังว่าจะรวยกับไอ้แคบหมูเนี่ย ไอ้แคบหมูพารวยตามสโลแกน ขายไปขายมาทำหลายตัวแหละ ขายได้แค่หกกระป๋อง ขอฝากไว้ด้วยแล้วกัน และก็เพิ่มเติมอีกนิดนึง กินคือตายอ่ะ แต่ถ้าขายมันรอดนะ บอกไว้เลย และพื้นที่ตรงนี้ว่างให้เช่า ว่างให้เช่า ว่างให้เช่า ถ้าไม่เช่าจะอยู่เองแล้วนะ อ้าว แยกย้าย สายสะโพก